ครับ <coughs> ก็ ขอสวัสดีนะครับ <coughs> พบกับผม พ้อกับผม สุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทาง ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในคลิปที่ 5 ของการฝึกลายอิสาณอินดี้นะครับ ครับ ใกล้จบแล้วล่ะครับพี่น้อง อดเอา ฝึกเอา ฝึกเอา อดเอา บ่ได้มื้อนี้ก็ได้มื้ออื่น บ่ได้มื้ออื่นก็ได้มื้อฮื้อ บ่ได้มื้อฮื้อก็ได้มื้ออื่นละเนาะครับเนาะ ครับ ผมขอเท้าความเก่าความหลัง อ้าว ลืมตัว <laughs> เคียงสายนะครับ <laughs> มีลามี เหล้าขวดหนึ่ง เหล้าขวดหนึ่ง ครับ มีลามีเนาะครับเนาะ อยากฮู้จักว่ามันถืกบ่ถืก นี่ครับ ช่องที่ 5 ของสายที่ 2 นี่กดลงไป แล้วก็ดีดไปใส่สายที่ 1 ดีดใส่ 2 1 นะครับ มันสิเสียงคือกัน มันกล่อมกัน สายที่ 3 นี่ นับลงมาเป็นช่องที่ 4 ครับ กดลงไป แล้วก็ดีดสาย 3 ใส่สาย 2 ครับ ครับ มันคือกัน รวมแล้วมันจะเป็น เหล้าขวดหนึ่ง เหล้าขวดหนึ่ง ครับ <coughs> ครับ ผมขอเท้าความเก่าไปฮอดคลิปที่ 4 เนาะครับ ก่อนสิไปคลิปที่ 5 ครับ ฮอดนี้เนาะครับ ต่อไปคลิปที่ 5 ครับ ผมสิขอเล่นไปก่อนรอบหนึ่งเนาะครับ ครับ มาเอากันเลยครับ คลิปที่ 5 เฮามาฮอดหน่อยเนาะครับ ครับ ต่อไป มันสิเป็นว่า ซอนมีเลมี ห่วย บ่แม่น มีเลโดเล ห่วย บ่แม่น มีเล มีเลโดลา มีเลโดลา ซอนลาโดเล จั่งค่อยสิแม่นครับ มีเลโดลา ซอนลาโดเล มีเลโดลา ซอนลาโดเล มีเลโดลา ซอนลาโดเล ครับ ตัวนี้อาจสิเป็นตัวใหม่จักหน่อยนะครับ มีเลโดลา ธรรมดามันสิเป็น แต่เก่าแต่กี้เฮาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ มีเลโดลา ซอนลาโดเล อันนี้มันไกลโพด กลับมาเอาอยู่หม่องนี้ล่ะครับ มันอยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ จั่งใด๋ค่อยว่าซอน ซอนลาเนาะครับเนาะ มีเลโดลา ซอนลาโดเล มันเป็นซอนลาเนาะครับ มันจั่งใด๋ค่อยว่าซอนลา เฮาไล่ลงมาเลยครับ ที นี่ลา ทีโดเลมีฟาซอนลา นั่นครับ มันมาตกนี่คือกันเนาะครับเนาะ นั่น ซอนลาครับ ซอนลาครับ มันเป็น อาจสิเป็นตัวใหม่สำหรับอาจารย์มือใหม่เนาะครับ ผู้ฮู้จักแล้วก็ขออนุญาตบาดคำครูบาอาจารย์เด้อครับ <coughs> แทนที่เฮาสิไปใส่ตัวนี้ เฮามาเล่นตัวนี้ ครับผม บ่ยากครับ มันแฮ่งอยู่ใกล้ บ่ต้องไปไกลครับมันดอกครับ เอาใหม่ครับ ฮอดไสแล้วมาหัน เอาเริ่มใหม่เลยครับ มันฮอดโดเลเนาะ มาลงคลิปที่ 4 นี่ ครับ บาดที่นี่ มีเลโดลา เฮาสิแยกฝึกเนาะครับ 4 โต มีเลโดลา มันสิเรียงกันเป็นการเฮาก็บ่ต้องคิดหยังหลายคือแต่ว่าได้ฝึกนิ้วเนาะครับมีเลโดลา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  คันอาจารย์ผู้เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นก็สิล็อกเลยนี่วันดอกครับบัดนี้ ผมก็เฮ็ดบ่ทันได้ครับประเภทล็อกนิ้วนี่กำลังฝึกอยู่คือกันครับ <laughs> ครับเฮาเอาตามสะดวกเฮาก่อนเนาะครับเนาะให้รู้จักช่องจักปองมันแล้วเฮาจั่งค่อยเฮ็ดกันไปเนาะครับ มีเลโดลา นั่น มีเลโดลา ซอนมีเลโดลาซอนมีเลโดลาซอนลาโดเลนั่นมันสิลงมาจังซี่เด้ครับตอนแรกมันคือเป็นคัดๆอยู่ บาดเอา มาต่อกัน อันนี้ มันเป็นพยางค์แรกเอ้ยประโยคแรกเนาะครับ ต่อไป เอาจาก4เที่ยครับ ฮอดไปครับเอาอีกเที่ยนึง <laughs> โอ้ย ผมก็ลืมเนาะเอาไหม ครับ บาดที่นี่ <coughs> ประโยคต่อไป แน่มันว่าลงยังสี่ดิครับบาดนี้มันก็วนกันอยู่หม่องนี้ <laughs> 1 2 3 3ตัวนี่แหละครับเอาไหม มีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาซอนลาโดเลมันก็สิได้เฮ็ดเสียงแหลมๆเนาะครับเนาะ <laughs> มันก็เจ็บคอเนาะ มีเลโดลาซอนลาโดเล ต่อไปมีเลโดลา โดเลมี เอาต่อไปครับ ต่อกันครับบัดนี้มีเลโด ลาซอนลาโดเล มีเลโดลาโดเล มี นั่นต่อกันนะครับเป็นตาฟังแล้วดิบัดที่นี่ มีเล โอ้เสียงหน่อยเอา มีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาซอนลา <laughs> มีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาโด เล มี <laughs> มันบ่ยาวเดะครับ มันหังคล่องอยู่เนี่ยจั่งซี้จั่งซี้ล่ะ หังแต่ว่าบาดเข้าแล้วแล้วเป็น1กับ2บวกกันแล้ว มันสิม่วนนะครับ เฮาเว้าไปก่อนไอ้ท่องไปก่อนครับ มีเลมีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาโดเลมี มีเลโดลาซอนลาโดเลให้จังหวะมือไปนำก็ได้ครับ มีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาโดเลมี เอาลองเบิ่งครับ ครับ เอาใหม่ครับ ครับประโยคต่อไปครับ สูตรลงมานี้ ซอนมีเลมี ซอนมีเลมี สามเทียครับ โอ้ยบ่แม่นเกินติเอาออกอันนึง <laughs> ซอนมีเลมี สามเทียครับ บาดที่นี่ เฮาเอามาต่อกัน กับมีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาโดเลมี ยับลงมาอีก ซอนมีเลมีสามเทีย แถมอีกตัวหนึ่งตัวที่สี่ ซอนมี ซอน ซอนมี ขึ้นมาพี่เลยบาทที่นี่ขึ้นมาภาคเหนือเลยบาทนี่ นั่นเอาไหมครับ มีเลโดลาซอนลาโดเล มีเลโดลาโดเลมี ซอลมีเรมีสามเทื่อ ตัวที่สี่เป็นซอล มี มีสายเป่าสายหนึ่งครับ มี ซอลมี เฮ็ดเสียงใหญ่ มีให้เป็นมีเสียงใหญ่เด้อ ซอลมี ซอลลา เอาใหม่ครับ โดลา มีเรโดเร มีเรโดลา ซอลลาโดเร มีเรโดลาโดเรมี ต่อมา เอาใหม่ครับ มีเรโดลา มีเรโดลาโดเรมี ซอลมีเรมี ซอล ซอลนี่มันเป็นเสียงน้อยอยู่ว่าซั่นเถาะ คันลานี่มันเป็นเป่าแล้วบาดนี้ ขึ้นมาภาคเหนือแล้วครับ เอาใหม่ มีเรโดลา ซอลลาโดเร มีเรโดลาโดเรมี ซอลมีเรมี สามเทื่อ เทื่อที่สี่ ซอลมี มีเป่าเลย ซอลลา ครับ ส่วนโน้ตผมสิเอาไว้ตรงที่ว่าแสดงความคิดเห็นข้างล่างนะครับ คอยฝึกเอาครับ คอยฝึกทีละท่อนนะครับ ได้แน่นอนครับ ได้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ